วันนี้มีลูกค้ามาซื้อผักบุ้งของคุณยาย นะเราก็ให้ลูกค้านะครับไปตัดเองนะฮะชอบต้นเล็กต้นใหญ่ขนาดไหนนะฮะ ซื้อกี่บาทคุณลูกค้า ซื้อสิบบาท
กินแล้ว
ทำเมนูอะไรครับวันนี้ โอ้จะทำสุกี้
วันนี้วันเสาร์ลูกอยู่บ้านนะ
วันเสาร์นะฮะเด็กๆอยู่บ้านนะครับคุณแม่ก็จะทำเมนูนะฮะ ง่ายๆเมนูสุกี้นี่แหละนะครับผักบุ้งของเรางามมากเลยนะ เอฟ ซี นะฮะ
ยายน่าจะปลูกเยอะๆเลยเนาะ
อีแค่นี้ก็เยอะแล้ว
เราก็นะครับ
แบ่งหลายอย่าง
ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะดีตรงที่สะอาดปลอดภัยไร้สารพิษนะครับผม ใช้แต่ปุ๋ยมูลวัวนะฮะในการ
ยายไม่ได้เยอะนะยาย
ให้น้องๆเจริญเติบโตนะฮะ
จะได้ไหม
นู่นนะด้านหลังผักกาดหินก็เริ่มโตแล้วนะฮะ
โยตีนแต่
นี่ก็ถั่วพูนะตรงนี้ก็มีแตงนะครับ นะนี่เป็นแตงญี่ปุ่นนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ถูกกับอากาศหรือว่าแมลงบ้านเราเท่าไหร่นะโดนกัดกินใบไปเยอะเลยนะ เอฟ ซี ดูเสียดายมากเลยนะ เราก็ไม่อยากจะใช้ยาอะไรฉีดเนาะนะครับ กินบ้างให้แมลงกินบ้างนะฮะ สลับกันไป
เออ
พอยาย
เออ
แถมอีกหนึ่งกรัม
กำเยอะมาก
แถมอีกสามต้น
ไม่พอ
แถวที่สามนะนี่แถวที่สามนะกำลังสวยนั่นนะเออนั่นนะ
สามต้น พอละ
<laughs>
กินไม่หมด ยายขอบคุณค่ะ เอาตังค์ก่อน ล้วงตังค์ก่อน
เบียร์เองมา
นี่โพดก็กำลังสวยนะ เอฟ ซี นะฮะ ดูข้าวโพดนะครับต้นโตมากเลยอันนี้เป็นข้าวโพดสีม่วงนะจะเห็นว่าต้นจะเป็นสีม่วงหมดเลยนะฮะ ถั่วลายเสือเห็นไหมฮะออกดอกเต็มเลยนะครับ มีฝักน้อยๆเลยด้วยนะครับ ถั่วลายเสือประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมนะฮะข้าวโพดเนี่ยนะเกือบห้าสิบต้นนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาหาคุณหมอนะครับที่แผนกรังสีวิทยาศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ เป็นการ ฉายแสงหลังการผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะครับ วันนี้ก็ครั้งที่สิบห้าแล้วนะฮะ จบวันจันทร์หน้านะครับผมนะยี่สิบครั้งนะฮะ หลายท่านก็ถามมาพี่เสือกลับวันไหนตอนแรกก็กะว่ารอฉายแสงครบยี่สิบครั้งก่อนถึงจะกลับแต่คุณแม่บอก อนุญาตให้กลับก่อนนะครับ วันที่นะยังค้างนะครับก็จะมีน้องชายน้องสาวนะครับเข้ามา ช่วยรับช่วงต่อแทนนะครับผมนะพี่เสือก็ อยากรีบกลับวังกูนะฮะจะได้มีรายได้มียอดวิวนะคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมให้กำลังใจนะครับฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลัง ติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับ ในแต่ละวันที่เราออกจากนะโรงพยาบาลนะหลังจากที่เราหาหมอเสร็จแล้วพี่เสือก็จะเดินนะครับ ไปที่ จุดจอดรถเอกชนนะวันละยี่สิบบาทนะครับอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดดีนะฮะเพราะที่อื่นก็บางทีสามสิบบางทีสี่สิบเนาะนะครับ รับคุณแม่ที่อาคารนะฮะ หนึ่งร้อยปีกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ หรือที่ พวกเราเรียกกันก็อาคารร้อยปีนะฮะโรงพยาบาลสุรินทร์นั่นเองนะครับ ในวันนี้ก็ ผลข้างเคียงนะครับของคุณแม่คือเริ่มมี อาการไอนะฮะ
ผ่านไปแล้วสิบห้า
คุณหมอก็ได้จัดยาแก้ไอมาให้ด้วยนะครับ
วันนี้วันจันทร์นะฮะ จันทร์ที่เก้ากันยายนผ่านไปแล้วสิบห้าแสงเหลืออีกห้าแสง
ถึงวันศุกร์ก็สิบเก้า
ถึงวันศุกร์ก็จะเป็นสิบเก้าแสง
ยี่สิบก็สิบหก
แล้วก็ จะนู่นวันจันทร์หน้าเนาะนะฮะ จะเป็น จันทร์ที่สิบหกนะคือแสงที่ยี่สิบนะครับผมนะแล้วก็เป็นวันที่ นะพบกับคุณหมอ ตอนนี้ผลข้างเคียงนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการไอนะฮะ ไอค่อนข้างเยอะ
อืมไม่รู้จะมา
วันนี้ก็ได้ขอยาแก้ไอมากินเพิ่มนะครับ
กลับจากโรงพยาบาลนะฮะก็
นี่น้อยหนานะฮะกลมสวยมากเลยนะครับ
แวะ หาน้อยหนาส่งเอฟ ซี ต่อนะ
โอ้ดูกิ่งนี้ดูกิ่งนี้
มาจากหลาย หมู่บ้านนะครับผมนะ
โอ้
แถวแถว หมู่บ้านที่อยู่
เอฟซีดูกิ่งนี้นะฮะ
รอบๆนะบ้านพี่เสือนะฮะ เป็นทางผ่านด้วยพอดีนะก็จะแวะถามแวะซื้อน้อยนาเนาะนะฮะ
อู้
ก็ขอแจ้งให้ทราบว่าน้อยนานะครับก็จะมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะเพราะว่า
เดี๋ยวพี่เสือก็จะปีนขึ้นไปบนต้นน้อยนานะครับ
ต้นหรือที่สวนของเราเองไม่มีแล้วนะครับเราต้องไปซื้อจากชาวบ้านเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ กำไรก็เล็กๆน้อยๆนะฮะพอได้ค่า
กับข้าวค่าขนมค่าเดินทาง ไปหาหมอทุกๆวันนั่นเองนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการช่วยอุดหนุนนะฮะน้อยหนาด้วยนะอย่าลืมสินค้าอื่นๆนะฮะ พริกป่นคั่วเตาถ่านนะฮะข้าวคั่วหอมมะลิคั่วเตาถ่าน ยาดมสมุนไพรเสือหอม ผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮซับจำกัดนะฮะ ที พี Skin ที พี Coffee ที พี โกโก้นะฮะ คอลลาเจนพลัสวิซีนะครับ ใช้ช่องทางนะการสั่งซื้อทุกชนิดผ่าน ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด หก สี่ สอง สาม ห้า นะครับ
ตอนนี้ก็ลงมาแล้ว เอฟ ซี ยังเหลืออีกหลายลูกนะฮะแต่ว่ามด นะมดเยอะนะฮะปีนเก็บไม่ได้นะฮะ ไหนต้นน้อยๆนี่เหรอ มาดูต้นน้อยๆนะฮะฝนก็เริ่มตกแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> โอ้ลูกน้อยๆหัวใจดวงน้อยๆอยู่ที่ต้นน้อยๆ เอออันนี้กี่ปีเนี่ย สองปีเองเหรอได้กินแล้วเหรอ นี่จะเป็นทรงหัวใจหมดเลยนะลูกหนึ่งคำลูกหนึ่งคำนะฮะ จะดู เป็นลูกทรงหัวใจนะฮะสีส้มอมแดงสวยมากเลยนะฮะแบบนี้อร่อยนะฮะลูกหนึ่งก็คำหนึ่ง